หมาน การ์เด้นสวัสดีครับ Morning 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 ตื่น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  ตื่นมาทำงานกัน วันนี้เป็นวันหยุดของผม แต่ผมก็จะมาทำงานแล้วก็มาพาชมบอนนาไทยสวยๆนะครับ อีกต้นที่สวนเรามีและกำลังเพาะพันธุ์อย่างขยันขันแข็งก็คือบอนนาไทยชื่อว่าเพชรสยามครับ อันนี้เป็นต้นแม่ generation generation สองของเรานะครับ ตัว generation หนึ่งมันตายเพราะว่ามันโดนแดดเยอะ อันนี้เลยก็เลยย้ายเข้ามาในโรงเรือน เริ่มสวยมากแล้วครับผมนี่ อันนี้คือบอนนาไทยเพชรสยามนะ จะออกสามสีครับก็คือเขียวขาวเหลืองด่างดีมากนะครับ ดูโคนต้น นี่นะครับผมน้องให้ไหลนะครับ ไหลสวยมาก ไหลไม่เคยหลุดด่างเลย ทุกไหล ทุกข้อเดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะอันนี้อีกต้นหนึ่งนี่ครับ โอ้โห ด่างสวยมากนะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นลูกเขานะ อันนี้ตัวต้นแม่เขาก่อน นี่ครับ ไหลยาวมาก นี่จะสังเกตว่าแบบชนท่อเลยชนท่อ นี่ เราเพิ่งปล่อยไปแค่ น่าจะ ต้นสองต้นเองนะ นะครับสำหรับที่สวนของเรา เดี๋ยวพาไปดูต้นลูกที่เพาะไหลเพาะข้อเพาะชำข้อมานะครับ นี่ นี่ดูความด่าง ด่างดีมากครับผม นี่โดยเฉพาะต้นนี้ ตึ๊บ นี่ครับ อันนี้ไม้ชำข้อนะครับ นี่วางข้อหมดเลย นี่ รอโต นี่ครับ อันนี้โตหน่อยละสามสี่ใบ นี่ นี่ครับ ไซส์ขนาดนี้เราส่งได้แล้วนะครับอุ้ยตัวนี้สวยมาก นะครับ ราคารวมส่งเราปล่อยที่ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ เพชรสยามครับบอนนาไทย นี่ อันนี้คือไซส์ใหญ่แล้วนะ กำลังสวย ด่างดีหมดเลย อันนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้ก็ประมาณแปดร้อยได้ครับผม อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบพวกนี้ยังไม่ขาย เพราะพวกนี้ยังเล็กอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์นี้เริ่มขายได้แล้วนะครับ ไม้วางข้อนะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับผม นี่เพชรสยามนะครับ อันนี้ baby baby กำลังชำ โอ้ย เดี๋ยวเอาลงข้างล่างก่อน มันจะแดดไป เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ผมเลี้ยงแบบ กึ่งน้ำนะครับ น้ำครึ่งหนึ่งเนี่ยครับ นี่ พร้อมส่งอยู่ประมาณหกเจ็ดต้นละมั้ง เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ดูก่อนว่าเป็นต้นอะไรจำไม่ได้ แต่มันด่างดีมากเลย แต่แต่ไม่ใช่เพชรสยามอ่ะ เอ้ยอาจจะเป็นเพชรสยามแต่ว่า อันนี้ยังไม่ได้ขายเพราะว่าต้นเล็ก นี่ต้นนี้สวยครับ สวยได้แม่เกือบทุกต้นเลยเนี่ยครับ ดู สามสีเลย ต้นนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ นี่คือสวย นี่ครับ แข็งแรงหมดแล้ว นี่ แก๊งเพชรสยามของเรา อันนี้แก๊งเบบีเพิ่งจะเอาออกมาจากโรงอบนะครับ อันนี้ยังขายไม่ได้เด้อ ต้นเล็กอยู่ นี่ยัง ครับ สวยให้หน่อด่างดีสวยมากสำหรับเพชรสยาม นี่ครับ นี่ดูต้นแม่อีกที อันนี้ใบแรกๆ นี่ใบเริ่มเข้าฟอร์มแล้วนะครับ ความสูงของต้นแม่เท่าที่เคยเห็นของต้นที่ผมซื้อมานะ ก็ประมาณเมตรเจ็ดเมตรแปดได้ครับ แต่อันนี้น้องอยู่ที่ประมาณเมตรสามอยู่น้องยังไม่โตมากนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือน ห้าเดือนได้ นี่ อันนี้ก็ยังไม่โตแต่ด่างคือความด่างแบบนี้เลย นี่ครับ สวยมาก ถ้าไหนสนใจติดต่อมานะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้หน้าโพสต์ครับผม หมาน การ์เด้น สวัสดีครับ